วันนี้ผมได้เตรียมรถดับเพลิงไว้ในการลอบสังหารตำรวจ โดยผมจะล่อตำรวจวิ่งมา และเขาก็จะโดนรถดับเพลิงสังหารตายนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจนี้จะรุ่งหรือล่วง ตอนนี้ผมอยู่ในประเทศ HAFFU COMMUNITY
ระบบฟาร์มเป็นแบบ auto ฟาร์มง่ายฟาร์มสะดวก มีระบบตกปลามินิเกม นั่งชิวๆก็รวยได้ และอย่าลืมมารับ quest ก่อนจะไปฟาร์มกันด้วยนะจ๊ะ และอาวุธก็เข้าแล้ว สามารถ craft ได้แล้ววันนี้ที่เลเบล ประเทศแนวคอมมูเปิดใหม่ เจอกันได้ที่ HAFFU COMMUNITY
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวกูจะล่อตำรวจมาใช่ปะแล้วกูก็จะลงรถปุ๊บแล้วมึงก็รอยิงตำรวจนะเว้ยอย่าโดนกูนะถ้าโดนกูคือตายนะเพื่อนเห็นปะตำรวจมันก็จะมาปุ๊บแล้วมึงก็ยิงตำรวจเลยโอ้ดิดูดิ
เออ
damage โคตรแรง
อันนี้แค่จิตเดียวนะ
เออถ้ามันปรับ damage ได้อะโคตรเฟี้ยวเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภารกิจการใช้ถังดับเพลิงเพื่อหลบหนีตำรวจเดี๋ยวมันจะสามารถหนีตำรวจได้หรือเปล่า
เอาเลยดิรออะไรอ่ะ
เอาเลยไหมอย่าโดนกูนะมึงต้องห้ามโดนกูนะไม่งั้นเกมอ่ะจกแล้วนะจ๊ะขออนุญาตจกถังขยะฮะจกถังขยะนี้ไม่ได้เศษขยะนะฮะได้เป็นแคปบีฮะเอาไว้ขายยาค่ะแลกเงินแดงค่ะแล้วตอนนี้ตำรวจมาแล้วฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยที่นี่ข้าง
ไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้วเพื่อนแป๊บหนึ่งกูไม่ได้ปลอมตัวกูลืมปลอมตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราปลอมตัว
โอ้โทมีหนวดเพื่อนมีหนวดอยู่มีหนวดอยู่ปลอมตัวอยู่
เออเออเออมีหนวดอยู่นิดนึงเออปลอมตัวอยู่ใส่หนวดเหมือนแบบหนังไทยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะครับ เราก็จะขับแบบไฉไล่กว่าเดิม
มึงจำทางได้ใช่ไหมนะมึงอย่าแตกก่อนนะ
เออกูจำทางได้เชื่อใจในตัวกูเพื่อน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบจุกจุกมั่วก่อนจุกมั่วก่อนตอนนี้ต้องต้องจุกมั่ว
เฮ้ยจะแตกปะน่ะ
ไม่แตกเว้ยไม่แตกไม่แตก จุกมั่วจุกมั่วก่อนตอนนี้จุกมั่วเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวตำรวจเขาแบบอะไรเนี่ยอยู่ๆก็ไปเลยเหรอไม่มีคอนเทนต์อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย อุ๊ยอุ๊ยแตก
เดี๋ยวเพื่อนเอาแตก
กูว่ากูดูกูดูอยู่นะอุ๊ยแตกอีกล้อเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยคือผมผมให้ตำรวจเขาเล่นไง
แตก เอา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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมจะเกมอีกแล้ววะ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเราเราทำได้เราทำได้เชื่อเชื่อใจในตัวกูเพื่อน
เอาเอาเอา
กากครับกากกากเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยตำรวจอะไรอ่ะ
เฮ้ยตำรวจสามคัน
ฮะพอดี
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีสามคันนะ
ไอ้เหี้ยโดนสามคันวันนี้ตำรวจมันตามดีจังวะ เพื่อนเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อน
โอเคโอเค
กูมาแล้ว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 เพื่อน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 อย่าลืมอัดคลิปเพื่อน
เออ เอาชิบหาย
เสกเสกยังเสกยังเสกยัง
ยัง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 
เสกเลยเสกเลย
เฮ้ยเสร็จแล้ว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 เพื่อน
โอเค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 กูมาแล้ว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 เพื่อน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 เอาเอาดิเอาดิอย่าอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู
สวยสวย
เอาดิเอาดิมาแล้วมาแล้ว เพื่อนยิงมาดิไอ้เหี้ยยิงมาดิมึงยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่มนานจับนักไอ้หนุ่มนะ
มาดิไอ้เหี้ยเออยิงมันยิงมัน
กูตาย
กูตายกูตาย
กูตายห้องเลยเรา กูตายห้องนะโดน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 จับจับจับ
ไม่โดนกูเพื่อนโดนกูโดนกู
เอาตายหมด
ตาย
เด็ดแมมแล้วบอกแล้วอย่างหาวกับกู
เออกูตายยัดแม่แมว เออ
บอกแล้วอย่าหากับกูตำรวจแล้ว
หลาวหลาวไอ้เหี้ยตำรวจตายเพื่อน
บอกแล้วอย่าหากับกูนี้
ไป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 กูขึ้นรถไปด้วยเลยแล้วกันไปเพื่อนไอ้เหี้ยไปด้วย
เอาไว้เจอกันนะเราเจอกันใหม่นะเราตำรวจเจอกันเจอกันเจอกันบุยบุยบุย
เออ
กูฮาจัดเลย
กูมาจัดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นเองสองคนปิวกูตามหลังไปไง ไอ้มันโดนอะไรวะไอ้เหี้ยไม่เห็นเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เห็นข้างหลังว่ามีน้ำ
น้ำน้ำฉีดน้ำฉีดน้
ฉีดน้ำ
ตอนแรกพี่ไม่เห็นเว้ยแล้วสักพักมันเพิ่งมา
มันเพิ่งมาเพื่อน
ใส่สองก็ได้ครับให้คนหนึ่งใส่หนึ่ง
ซึ่งในรอบนี้ผมจะปลอมตัวนั่นเองครับเดี๋ยวตำรวจจะจำพวกเราได้นั่นเองฮะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวกูจอดตรงนี้นะแล้วมึงก็จอดแถวๆตรงหน้าเนี่ยแล้วมึงก็วิ่งเข้ามา
อ๋อคือตอนเนี้ยผมจะเปลี่ยนจุดนะครับเดี๋ยวตำรวจเขารู้นะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจอดหน้านี้แล้วกูวิ่งไปปุ๊บใช่ไหม
เออก็จ้าเอ๋อะ
แล้วก็จะเอ๋เดี๋ยวมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีชัวร์เดี๋ยวมันหนีชัวร์
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
อาจจะเอ๋ตัวเองอ่ะ กูดอมโทเลโต้ด้วยมาดิดอมโทเลโต้ตำรวจมาเพื่อนวันนี้ตำรวจมาไวจัดเลย
มาแล้วเหรอ
หูสามคันเพื่อน
เอ้ยให้เปล่าวะให้คนเดิมปะ
ำเออคนเดินเปล่าเหลา
เอา เหี้ย
คนเดิมไม่ดี
ฮัลโหล
ไม่ใช่ครับ
เยอะจังวะ
เหลานี่อ๋อไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ถ้าคนเดิมแม่งจะจับแม่งเลยไงเนี่ยโอ้โหเจียน
เจอแล้วคนเดิมอ่ะ
<laughs> มันพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่โอเคคนเดิมไหมใช่คนเดิมไหม
เอาแตกแล้วเหรอเอา
ให้โอกาสครับให้โอกาสนะหนึ่งสองสาม
อ่านะเป็นคน
ยิงเอาไปหนึ่งล้อ
อุ้ย
ให้โอกาสคน
ก่อน
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ให้โอกาสกูเลย
เฮ้ย
แล้วกูจะเล่นยังไงอ่ะ อุ้ย
เพื่อนแอบซ่อมแอบซ่อมเลยแอบซ่อมเลย
ไม่ได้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 เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ต้องไปเหินโอเวอร์เพื่อนอุ้ยกูกลัวจัดเลยตอนเนี้ยต้องต้องไปเหินหนีก่อนอู้ไม่โทรพลาดครับขอโทษได้ไหม
เหลือสองล้ออ่ะตอนเนี้ย
เออเหลือสองล้อเพื่อน
โอเวอร์ฮะ ไงอ่ะ ซ่อมเลยมึงซ่อมเลย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
ลงรถลงรถเนี่ยมึงลงรถดิเอ้ามึง
ไม่ร้อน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 
ไม่รถ ไม่รถเนี่ยไม่รถไม่รถไม่รถกูรถเนี่ยกูรถ กูรถกูรถ
หนวดมันไม่ล็อกว่าเมื่อกี้
เออไอ้กูชิปอีไงมันจะแจ้งแจ้งใบกูเปล่าวะมาดิกูดอมโรเรโต้ดอมโรเรโต้พวกไม่โกเกรงกลัวใครไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือชายไทยนะครับ
ฮะ
<laughs> มาดิมัน
ออกเทเลโต้ ซ่อมไหมซ่อมไหม
ตอบไม่ได้ดิเพื่อน กูพุ่งแล้วจ้ากูพุ่งเหลากูพุ่งเหลาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวกูไปเลยนะเพื่อน
เออเออมาเลยมาเลย ริมเลเพื่อนริมเล
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบแตกกูเกือบแตกกูเกือบแตกเพื่อนแล้วทางตรงอ่ะกูเอาอะไรไปสู้นี่เดี๋ยวแตกยางนึงแล้ว เลี้ยวหักไม่ได้ด้วย เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ได้วะกูกูกูต้องลงว่ะ
แตกรถครับ
ฮะ
กูกูลงว่ะ ว่ากูต้องลงว่ะ
ชีวี
เอาในโลนเอา
ตำรวจรถตำรวจเพื่อน
เฮ้ยเลื่อนเลื่อน
เลื่อน
เลื่อนเลื่อน เลื่อนไหมครับนี้
ตำรวจตำรวจ
อันนี้ผมผมผมมีทำเรื่องไอ้เรื่องนี้เอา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 
กูเลื่อนกูเลื่อน
เลื่อน
กู
เลือดจัดเอ้ย
เลื่อนไอ้เนี่ยมันเลื่อนเตะได้มันนี่ที่หวะเฮ้ยไอ้โลน มึงมาไหมอ่ะเอาเอา
เอาเอาโลน
ไอ้เหี้ยมันล็อกผิด
ไอ้โลน
มันล็อก
เราผิดตัวเอ้ย
มึงเลื่อนนะเออไอ้โลน
เอายังเกิดขึ้นนี่กับพี่โลน
โลน
เฮ้ยไอ้โลนไอ้
เอ้ย
โลนเฮ้ยเฮ้ย
โลนมันไม่ติดโลน
ไอ้โลนเอ้ย
นะมันไม่ติดโลนเออ
กูลองด้วย
โอ้โห
อี พี นี้โคตรเลื้อนไอ้เหี้ยไอ้เลื่อนโป มันบอกไอ้ล้นโปเพื่อนเอาดีเอาดีมันยังไม่รู้ใช่ไหมเป็นกูอ่ะมันยังไม่เออมันยังไม่ได้ทานค้นตัวกูเลยมันยังไม่ดูบัตรเลย
เฮ้ยเรื่อง โอ้ ไม่เหลือเพื่อนเหลืออะไรอ่ะ
เออ
โอ้ตำโอ้ดอมโทริโต้เลือนจัด
เออดอมโคตรเลื้อนกูว่ากูจะเหินแล้วนะกูแบบไปตรงๆมันไม่ไหวครับคันนี้มันต้องเหินไปเหินมาครับถ้าผมเหินแล้วกลัวมันจะหลุดแล้วมันไปไม่ถึงอะดิ
เย
แบบกูแตกทางตรงตลอดเลยเว้ยเพื่อน
้ ไปไปไปคันเดียวเพื่อนคันเดียวเลย
เหินสักนิดสักหน่อยแล้วกัน
สวย
เหี้ยเหลือเหลือคันเดียวเนี่ย
เฮ้ย
กูรอตำรวจให้ตำรวจมา <laughs> เพื่อนเพื่อนกูไปเลยนะกูไปริมเลเลยนะเพื่อน
มาเลยมาเลย
ไอคนกูกำลังไปเพื่อน
เย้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  เยี่ยดอมโทริโต้เลือนจัด
<laughs> ดอมโคตรเลือนมาดิมันรู้จักกูซะแล้วพี่เบากูอะบักดอมโทเรโตเออ เออไม่รู้จักกู กูเนี่ยไปเป็นไปกูกูจะถึงแล้วเพื่อนเอาเลยเสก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 เลย
ใกล้ถึงยัง โอเค โอเคโอเคโอเคเสร็จเลย
ไม่ได้บักดอมโทเรโตเนี่ยไม่รู้จักกูซะแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงบอกนะเพื่อนใกล้ถึงบอก
แกถึงแล้วแกถึงแล้วเพื่อน
โอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่เดิมนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออมาจอดมาจอดจอดแล้ววิ่งมา
มาต้องตรงนี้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 ตรง
มาแล้วมาแล้ว จอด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 เลยจอดเลยจอดเลย
เออเออเออ
ไอ้เหลาไปไหนเหลา ไอ้โลน
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
อย่าลงมันรู้มันรู้
จำได้ไหมจำเหตุการณ์ได้ไหม
อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเอง
ไอ้กูแอบกูแอบกูแอบ มึงโดนอะไรอ่ะคน
อาจารย์เอ
ไอ้มึงโดนบัมเหรอ
ง โดนบัมรถรถโดนบัมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจรู้ตำรวจรู้เพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือน
มันรู้เหรอโคตรเลือนอ่ะคลิปนี้เลือนจัดอ่ะ
ผมผมไม่ใช่คนร้ายผมไม่ใช่คนร้ายโอ้ยผมไม่ใช่คนร้าย ผมผมไม่ใช่คนร้ายโอ้ย
โอ้รถบินได้อ่ะ
โอ้ยผมไม่ได้ใช่คนร้ายเออคุณตำรวจโอ้ย เอาไปแล้วจ้า
โดนโดนโดนล็อกมือเร็ว
โดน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 
เอาเอาไอ้ไอ้หัวลิงเอ้ย
ไอ้เรื่องโอ้มันเลื่อนเนี่ยมันเลื่อน
มันโอ้มันเลื่อนอ่ะ
เลือดอีกแล้วเนี่ย
เอา
รถดับเพลิง โอ้ยโอ้ย โอ้ยตำรวจเหลือตำรวจเดินนี่ตำรวจเหลือน
เอ้ยมึงมึงบอกดิรถดับเพลิงโดนขโมยอ่ะตำรวจ
ไปไปเข้าไปเข้าไปดับเพลิงโดนขโมยรถดับเพลิงโดนขโมย รถรถดับเพลิงโดน
รถดับเพลิงโดนขโมยอ่ะใครมันขโมยรถดับเพลิงวะเนี่ย
รถดับเพลิง
ไอ้เหี้ยรถดับเพลิงโดนขโมย
รถดับเพลิงโดนขโมย
ไอ้เหี้ยเอ้า
อ๋อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขโมยรถทำไม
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 ขโมยรถตำรวจ
ขโมยรถทำไม
มีอะไรปะ
ขโมยรถทำไมนี่
ขโมยรถตำรวจแม่งเลยเหี้ย
ไม่ได้ขโมยครับผมเห็นมันจอดอยู่
ขโมยรถทำไมนี่
ไอ้เหี้ยคนเลือนแบบ
ไอ้เหี้ยนี่โดน
ไปปลดล็อก
แบบ
ไอ้เหี้ยนี่โดน
เอาเองนี่ โดนขโมยรถตำรวจเหลา
ตำรวจเหลา
เอามาเลยเหลา
โอ้ยเรือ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 
เอา เอามันเลยเอามัน
เอาเอา
เอาแม่งแม่งก่อนเลย
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เหลา
ตำรวจไล่กู
เอากูเอา
ตำรวจ
ไอ้เหี้ยประชาชนจะรั่วไอ้เหี้ย
ปลดล็อกพี่เหรอ
ปลดล็อกให้กูด้วยเหลาปลดล็อกให้กูด้วยเหลา
อุ้ยตำรวจไล่กู
ปลดล็อกให้กูด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ไอ้ไอ้เปรตไอ้
เอา
ไอ้เปรต
เปรตไอ้เหี้ย
ประชาชนโดนล็อก
เอาพี่เราพี่เราเอาโดนไรดิพี่เรา
โดน
โดนโดนร็อกโดนร็อก
โอ้ยโดนล็อกนะพี่เราผม
โดนร็อก แม่โดนร็อก
My name is Dom Toretto เนี่ยให้ช่วยปลดไหม
โอ้ยเอาเอาเอา
I am Dom Toretto ว่า I am Dom Toretto เนี่ย
เอาโตเรโต้เลยวะ
ไอแฟมิลี่แฟมิลี่แฟมิลี่
ใช่ใช่ใช่ Dom Toretto มึงรู้จักบ่
เมื่อกี้หัวแทบทิ่มเลยดอกโทเรโต้ต่อยภูมิ
โดนมักกูนักเอ้ยเราตรงนู้นมีอะไรกันเนี่ยมันเหินไปเหินมา <laughs> กูวิ่งกลับกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับ เธอเข้ามาแล้วก็ไป
เดี๋ยวเหี้ยอะไรอ่ะ